คึกคักคึกคึกคึกคักคือเก่า ตลาดส้มป่อยเย็นวันพฤหัสที่17ครับ กะมื้อนี้ก็สนามเละคือเก่าเด้พี่น้องครับเละคือเก่า บ่แห้งก็ต้องเตรียมบูทมาคือเก่ามื้ออื่น ไป เมื่อกี้ผมเห็นงัวบีบัตเตอร์ตัวนั้นสวยพี่น้องตัวละ12,000คู่ละ12,500เขาซื้อขายกันอะไรไหน บีบัตเตอร์ต้นเมื่อกี้นะ เสถียรฟาร์มมาแล้วเว้ย เสถียรฟาร์มอยู่ไสวะ
เขาก็เฮาตัวลูกไปพี่มือที่หัวพี่นี่ เบิ่งไหนมันก็บ่ว่าสิ
ใส่เราไปใส่พอเทียนเราไปใส่ เราไปแล้ววะ
กินดีเนาะ ไอ้บานเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะลองเบิ่งให้ ว่าเนื้อหลายได้พี่น้องมื้อนี้ครับ เป็นหยังห้อง ห้วยเล่บ่ ของเจ้าบ่
บ่ครับผม
ของไผของพ่อเทียนบ่ เสถียรฟาร์มตัวนี้ชุดนี้แต่ว่าเราบ่เห็นเราเด้อ
เห็นแล้ว ไปของกู 30,000
โอ้ มา เอามาอีกตัวพอมานี่ แม่มาเลย
10 ตัว
ได้ขายอีกตัวละ
ยังไม่ได้ขาย
มาเอาเปิดผมเปิดคลิปให้เลย ผมไปงานขาวดำเข้ามาเพราะท่านได้บูดกับผมบ่กล้า <laughs> เอา ของพอเทียนเราเป็นเสถียรมาจากน้ำเกียงเด้อพี่น้องเราสิเอางัวเนื้อสายขุนชาโลเล่พวก สิเป็นสายไอ้นั่นล่ะสายขุน10 กว่าโตได้คลิปหนึ่งพอดีพอเอ้ย ครับมื้อพี่น้องก็เตรียมบูทมานำเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิมาละลาเด้อพี่น้องมึงเด้อนี่เนี่ยมันสิเละขี้ต้มเลยเนาะเนาะบวกเลยล่ะใส่ตัวใดเปิดกันพอ คมนี่ เอาจังได
ราคาเดียวกันเบิดครับมัน 14,000
14,000เนาะ
แม่น
ราคาบ่บอกผ่านเด้อพี่น้องบอกราคามาเอาเองเด้อพี่น้องอยู่นี่
เห็นเจ้าตัวเขางัวคือบ่เห็นตัวนี้
ตัวละ14,000ได้กี่ตัวแล้ว โอ้
14,000
ตัวละ14,000เฉลี่ยแล้วตัวละ14,000ของพ่อเทียนเด้อเทียนฟาร์ม นี่เรานี่เบอร์เราอยู่นี่ นี่เบอร์เราอยู่นี่เด้อ หันหลังมาก่อนหันหลังมาบ่ต้องกระติกสิแคปหน้าจอนี่จะได้โทรมา 0879080820
ได้อยู่บ่คู่เล่
14,000
ตัวใด เขายาวเขาอยู่ ที่เขายาวเขาอยู่เท่าไหร่
ไปเอางัวมาก่อนเร็ว ไปเอางัวมาก่อนเร็ว งัวพอเรายางไว้ ขอไปละล่าน้ำพอน้ำพริกน้ำหมูมันนะโอ้ยสื่อมาเลยพี่น้องงัวโคง หัวโค้งซื้อแล้วพี่น้องนี่ติดคลิปเรียบร้อยแต่บ่ฮู้ราคาได้สิถามให้เด้อว่ามันเขาซื้อส่งขนาดนี้เขาซื้อกันเท่าไหร่ แต่พอเทียนเมื่อกี้เบอร์บอกไปแล้วเมื่อกี้ตัวละ 14,000 มันหายไปไสละแม่ตัวนึง
หัวหายยังว่าให้เราไปนำ
บ่แม่นอยู่ในป่านบ่พุ่นขาวๆพุ่น แม่นพุ่นล่ะตัวเล่พุ่นล่ะแม่นอยู่ดอก หัวเรามันง่ายดอกมันสีขาว <laughs> มันบ่คือชาวบ้านเขา10โตแล้วบ่นี่เอามา10โตแล้ว
มาแปดขายเอ้ยซื้อใส่อีก บ่ได้ขายก็เลยซื้อ
ชุดนี้ต้น 14,000 เนาะมันห้องเมื่อกี้นี่ก็ 14,000 ใส่อีกแม่นหมดเลย
น่ะแถวคุณแม่นเนี่ย
พุ่นเจ้าลุงเจ้าลุง
นั่นมีอีเหลืองนั่นเพิ่นห้อง15,000
ตัวนี้เห็นบ่
จ้า
ไป เบอร์มีผมบอกให้ได้เบอร์พี่น้องจะได้เบอร์ง้อเล่ โทรมาถามเพิ่นเอาผมบอกเบอร์ไปแล้วเมื่อกี้ ผมจะเอาเป็นคลิปหนึง ลงบ่ได้คือเก่าพี่น้องมันบวกตัวนี้15,000เพิ่นว่า ตัวเดียว อุ้ย 15,000เอา ก็มีหยังก็บอกกันพี่น้องครับช่วงนี้ ราคางัวบ่ได้ขึ้นเด้อย่าไปว่ามันขึ้นเด้พี่น้องเพียงแต่ว่า มันขายดีเท่านั้นเองแต่บอกว่าราคามันขึ้นผมบ่เชื่อหรอกมันขึ้นนะ เห็นบ่หมู่บ้านอยู่ตลาดไอ้มื้อก่อนอยู่สมปอยไอ้อยู่ยโสนั่นเหลือเต็มสนาม <laughs> ครับตัวละ 14,000 เด้อพี่น้องตัวนี้ของเรามี8ตัวนี่ก็ 14,000 มีตัวเดียวตัวแดงตัวนี้ 15,000แล้วห้อง 15,000 ตัวเดียว พอเถียนเด้อ พูด งัวเราเสียไป
ลูกง่วงคือบ่มา
นี่ก็แม่นครับผม เสถียรฟาร์ม อ่ะ เบอร์ผมบอกเราเมื่อกี้ครับจากไหนโทรเอา จองตัวนี้หมื่นเฮ้ยตัวนี้งามว่ะแม่พันธุ์ตัวนี้ได้แล้วว่ะ เลือดสูงตัวนี้ โอ้ย อ่ะนี่แหละครับผม ตัวนี้15,000 15,000 เบิ่งพ่อพันธุ์ตัวนั้นตัวนี้ ปึ๊บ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  งัวสายเนื้อ ใช้เบอร์มีพอ เบอร์0
087
ครับ
908
ครับ
0820
ครับผมมันมีตัวหนึ่งที่ว่า 15,000 ได้พี่น้องทั่วเอาเด้ เบอร์อยู่สนามตอนนั้น 14,000 มาเลยเลยสำคัญเลย
ครับแม่น 14,000 ราคาขายเลยกับ 13,500 ครับ ผมในแม่นเบิดครับ
แม่นมาเลย
แม่นครับแม่นเบิด
แสมันยางมาใส่เมื่อกี้ที่นี่ป่ะ
พูดครับ
โอ้ มันยางนี้ โค้งอะไรไปเนี่ยเฮ้ย เอามาอีกตัวมาเนี่ย เขาไปไหนนะมันเละเนาะ รถไปว่ารถติดอีก 14,000 ว่าสีแห้งแน่กับว่าแห้งจะเจอไปโอ้ ยังมาจุงมานี่หายางเบิ่งเข้าไปเอาเกิดบูดมา ได้งานขาวดำเขา งานขาวดำอยู่อุทุมพรนี่ ก็เลย แบบลงก่อนน่ะ 14,500 ตัวนี้ ทีมงาน แล้วมายังเนี่ย บ่ทันมาบ่เอาเบอร์มาใส่เร็ว 061 049 ฮะ
7304
7304ลงไทย7304 14,500งัวโค้งครับโค้งใหญ่ๆสูงๆยาวๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้ ใหญ่อยู่เด้อ โอ้ตัวนี้เขาห้องอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย โอ้ตัวนี้เด้อ เป็นพอพันธุ์แล้วเว้ย แขกมื้อนี้เขาอยู่ปะ ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้มันคืออ้วนแต่ว่า โอ้ ตัวนี้ของไผวะ พอพันธุ์ได้อยู่เลยพี่น้อง ทรงมันดีอยู่ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เมตร50เอ้ยเมตร48กว่าๆ ของไผพอตัวนี้ ไผตัวนี้ เท่าไรพอ เขาขายแล้วพี่น้องครับ ปึ๊บ เพิ่นขายแล้วเพิ่นว่า เนี่ยพอพันธุ์เลยนี่นอกตั้งดีครับตั้งเลยว่านี่เขาขายแล้วพี่น้องแต่ราคาบ่ฮู้เด้ บ่ได้ถามราคาให้ครับ โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ เรียบร้อยครับปิดการขายเลยนี่ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 30,000 ขึ้นมานี่แหละพี่น้องมันสิบ่เกินนี่หรอก 30,000 กว่าๆนั่นเห็นบ่ 36,000 ของพ่อบ่ เพิ่นขาย36เลยพี่น้องก็ปิดการขายไปเลยเด้อตัวนี้ แหมผมมองง่อยนี่บ่พลาดเลย3โพขึ้นมาหน่อยหนึงนี่ โอ้เอาปิดการขายตัวนี้ ของพ่ออะไรไปไหนของใจ
ตัวนี้17,500
เอาต่อไปแม่สาวหน่อยๆเด้อ อยู่ข้างๆตัวละไอ้36,000เมื่อกี้อยู่ข้างตัวผู้ตัวนี้ เอาแม่สาวสวยๆเลยพี่น้อง ใกล้จะขึ้นแล้วมั้งนี่เนาะ โอ้ยยาวเมตร30ไปปลายกว่าๆ
ฟันน้ำนมอยู่ครับ
ฟันน้ำนมอยู่บ่ ก็ประมาณ2ปีเนาะ ปีโพบ่ นั่นๆๆดมแล้วนั่น ตอนนั้นดมแล้วนั่นๆมันสิขึ้นแล้วนั่น โอ้ตัวนี้เขาทาเด้อพี่น้อง เอาราคาไหมเบิ่งทวนไหมเบิ่ง
17,500
17,000 17,500 17,500 บาทแม่สาวน้อยๆลดได้ลดได้เด้อพี่น้องเด้อลดได้ลดได้เอาเบอร์มาใส่ผมพ่อ
080
080
735
735
8397ครับ
8397 17,500 บาทแม่สาวน้อยๆฟันน้ำนมครับ เมตร30ไปปลายกว่าเกือบ40 บูดเดียวมากครับวันนี้ <laughs> ไปงานเขามาก็เลยแวะมาก่อนนะ ผมนึกว่ามันแห้งอะเด้อาทิตย์หนึ่งแล้วมันบ่แห้งคือเก่า บ่แห้งดอกคันตกไม่ซ้ำมื้อแลงนี่เละกว่านี้อีก
เละคือเก่าครับ
เละคือเก่า ครับ โอ้ตัวนี้ก็สวยว่ะแม่ลูกลูกแม่ของไผต้อตัวนี้
ของผมครับ
อีกเห็นบ่เอ้าอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องเปิดตัวไหนเอาคลิปยาวๆตอนเลยตัวไหนครับเปิดเบิ่ง
33,000ครับพ่อ
33ห้องแม่ลูกลูกผู้ครับแม่หัวหล่นๆธรรมชาติ33เบอร์เดียวกันกับเมื่อกี้ครับ ย่างใบบัวบัวบัวลงเลยพี่น้องครับ33เด้อพี่น้องเด้อของพ่อเมื่อกี้นะ แม่ลูกลูกผู้ลูกนี่ประมาณ ลูกได้อยู่ประมาณสัก4 เดือน4 เดือนกว่าเนาะ4 เดือนกว่าแล้วว่า แม่ลูกลูกผู้33ห้องไว้แม่จะให้น้ำนมลูกเนาะ ตัวผู้ครับผมเอาเบอร์อีกรอบนึงพ่อ0
080 ครับ
080
735
735
8397
8397ตัวนี้17,500 ลดได้
ครับ ครับ
ต่อได้ลดได้เด้อพี่น้องงัวอยู่สนามจะได้ทั่วเอาพี่น้องครับ จะสิลงทางเฟซให้มันไว้
สายเหล่
มีอีกบ่ เอา
ล้วนลูกมัน
จักโต
แม่ลูก
เอาต่อไปครับยังมีอีกอยู่มีอีกอยู่เลขเอามามามา โอ้เหล่ตัวนี้ยาวเป็นตู้รถไฟเลยพี่น้อง ลูกภู ลูกภูตกลงขายมาตัวนั้น บีมาเตอร์เท่าไหร่12
12,500
บ่ลดเลยบ่
มันลดบ่ได้ที่มันลดกันว่ามันก็มา2,000
มัน บ่ได้ที่น้อโอ้ย บีมาเตอร์ผมทายมื้อเช้าโอ้ยทายมานั่นมันขายแล้วครับ โอ้ยหายากเด้บ่ได้มาพุดง่ายๆมันบ่ได้เข้าง่ายๆนี่มันบ่ดอกมาเด้
มันมีหน่อยเด้
มันมีหน่อยนำได้ง้อบีมาเตอร์เพิ่นขายตัวละ6,000กว่าๆตัวได้พอตัวนี้
37
37เอาแม่ลูกลูกเล่ เล่ลูกผู้เนาะ37ข้างหน้าผมว่าท่านได้ไปพี่น้องมันย่างบ่ได้มันเละ นี่ลูกมันอยู่นี่ เพิ่นเอามาสองโคม37ลูกอยู่นี่ เลือดสูงครับหัวหยองๆลูกนี่ เอาลูกนี่37อยู่นี่ เบอร์เมื่อกี้เด้อ เพิ่นเอามาสองโคม <laughs> เอา37ครับผมนี่แม่ลูกอยู่นี่ สวยสวยสวย เล่เลือดสูงหัวหยองๆ37,000แม่บอกเฮ้ยพี่น้องครับผมเอาหัวทางไหนพอ โนนคูนส่งเข้าประกวด
โน่นพูนศรีเกต
เบอร์อีกรอบนึง
080
ครับ
735
ครับ
8397 ครับ
ครับผมขอบคุณครับ อุ้ยตัวนี้36พี่น้องเขาขายแล้วเด้อตัวนี้พี่น้องครับบ่ต้องโทรมาเด้อตัวนี้เด้อ เขามาไว้รอเขาคอกเนาะ โอ้ย งัว พอเทียนผมถ่ายเราบ่ได้ขายปานนั้นเด้ ผมสิไปย่างให้เราก่อนเราได้ขายถูกตลอดเลยเด้
ครับ
บางเทื่อก็ หมดแล้วเราว่า แต่ช่วงนี้พวกเขมรบ่ทันได้เข้าเราเอาเขมรเข้ามาแล้วขายดีๆเด้
แต่ว่าเขมรเขามาขายดีอยู่
ขายดีแฮงเลยมันบ่ได้เข้าที่น่ะเออพี่น้อง มันข้อใดข้อเสียเนาะ เขมรบ่ค่อยต่อ
ครับต่อบ่หลาย
บ่ต่อบ่หลายเขาเวียดมันต่ออยู่หั่นจนแบบ เอาเขามันก็ได้เดียวได้อย่างเสียอย่างครับผม ตัวนี้ขายเด้อพี่น้อง36นั่นถามปั๊บเลยบางเนี่ย สวยอยู่ตัวนี้วะ
5,000
โอ้ตัวนี้งามว่ะเฮ้ยเขาซื้อเรียบร้อยที่มันบ่ได้กันนะ36เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนี้ก่อน เอาคลิปยาวๆคลิปเดียวเลยครับ งัวโค้งนี่ก็ซื้อแล้วนี่ แม่โค้งขายดีว่ะสีดเขาเรียบร้อยแล้วว่ะ อุ้ย นี่ก็ซื้อแล้วครับนี่ บ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่
บ่มีน้ำใจดอก
เอา
ไปนี่ก็เสียอีก100 200ก็ค่าเฮ็ดใบ
อุ้ยขี่เต็มเกือบเร็วกู
บ่ครับ ไง ขึ้นมันเจ็ดหาแล้วครับ
ไปยางไปไหนกันเด้อ
7,000จะไปไหน
มื้อนี้เสี่ยวมาบ่ว่าเสี่ยวหมดมาอยู่เว้ย ใส่ง่อยใส่ ขายแล้วเมื่อไหร่บ่
ยังกำลังมาหอดตอกลักป๊อกป๊อกอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ไปนี่ก็ไปเฮ็ดใบก็100ละไปหันก็ค่าเงินอีกร้อย